ความเร็วก็แปดสิบนี่แหละแปดสิบมันวิ่งเร็วไม่ได้หรอกพี่
ไปกับแฟนเขาแล้วนี่อีกคนนึงอ่าอ่า ไปเลย ไปกระเป๋าขอยา
ไม่ได้หรอกครับ
ฮะ
ผมจำไม่ได้
แล้วมันชนได้ไง
มัน
คือ
มันชนท้ายเขาเลย
ไปชนท้ายเขาเหรอ
ครับมันผมก็วิ่งมาเรียนนี่เรียนเรียนสอง
เขา เลนที่สองจากซ้ายใช่ไหม
ครับ
แล้วไปตามเขายังไงอ่ะ
มันชน ตรงเหลี่ยมนะครับ
ต้องเหลี่ยมเหรอ แล้วเขาพลิกเลยเหรอ เขาวิ่งวิ่งเลนสอนไหมเขาวิ่งอยู่เลนสอนเดียวกับเราไหม เขาวิ่งอยู่เลนไหน
เขาวิ่งออกมา
วิ่งออกมาจากไหนอ่ะจากซ้ายเหรอ รถมาหารั้ว
ใช่ครับเพราะว่าหนึ่งตีนตีนผมมันเหยียบคันเร่งตลอดเลย มันหนีบใส่ผม
อ๋อ หนีบขาไว้ ติดคันเร่งไว้เลย ความเร็วเท่าไหร่ตอนนั้นนะ
ความเร็วก็แปดสิบนี่แหละแปดสิบมันวิ่งเร็วไม่ได้หรอกพี่
เออ
เจ็ดสิบ
ก็ ถูข้างรั้วมาเลยเหรอ
เออมันก็ปลิวเข้ารั้วมาเลยมาเลย
เออแล้วก็แถไปทางฝาอย่างเงี้ยเหรอเออผู้โดยสารเป็นอะไรมากไหมพี่ มาทั้งหมดกี่คนเนี่ย ผู้โดยสารเนี่ยประมาณ
สามสิบแปด
อันนี้แปดคนเหรอ
เต็มเลย
เต็มคันเลยเหรอเออฝรั่งกี่คนเนี่ยต่างชาติเยอะไหม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ส่วนใหญ่เป็นต่างชาติใช่ไหม
ครับเพราะว่าผมเป็นคนขับ
ใช่ไหม
ก็ขับมาดีๆนะครับ แล้วมันเบรกไม่อยู่เขาก็
ไปตามเขาเลย
ครับ
เบรกรถเราเบรกไม่อยู่เหรอเป็นไรอะลูกเบรกเป็นไรอะ
มัน
มันเบรกไม่อยู่เอาไอ้ผมถามนิดหนึ่งมันเบรกไม่อยู่ใช่ไหม
มันตื้อเลยครับ ครับ ครับครับ
มันก็เลยไปชนเขา
ครับ
เรารับสภาพเนาะ
มันก็เลยไปชนเหลี่ยมตู้เขาอย่างเงี้ย
อ่าถูกไหม
ครับ
ก็เลยไปชนเหลี่ยมของตู้รถ
ครับ
รถคัน
ขับเหรอ
ใช่
เป็นไงอ่ะซึ่งเป็นไงเขาชนเหรอเนี่ย
เขาชนป๋า
แล้วเราวิ่งมายังไงอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเลยแต่ผมก็วิ่งมาเนี่ย
อยู่ในเลนไหนตอนนั้นใช่ไหม
ผมอยู่เลนเนี่ยเลนสองเนี่ยครับ
เลนสองอ๋อ
ใช่
เขาหลับไหนป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเลยครับได้ยินแต่ตึ้มมาผมก็คว่ำมาเลยครับผมอ่ะ
เออ อ๋อโดนชนแล้วฟั่มเลย
ใช่
รถหมุนไหม
หมุนครับเนี่ยหมุนตั้งหลายรอบนะ
อ๋อหมุนบนเนี่ยหลายรอบเลย
แกโทรมาไหม เจ็บมือนิดหน่อยครับ
มากี่คนเนี่ยคันเนี่ย
มาคันเดียวมาคนเดียวครับ
คนเอ่อรับของจากที่ไหนมาเนี่ย
ไหนครับ
รับของจากที่ไหนมา
ไปรับของมาจากไอ้คลองสี่ครับ
อ๋อเอาอะไรมาเนี่ย
เอาน้ำมันพืชครับ
อ๋อไปส่งไหนเอ่ย
ไปส่งท่าเรือแหลมฉบังครับ
อ๋อ มาเร็วไหม
ผมอะผมก็มาตามปกติผมอะพี่มันไปเร็วไม่ได้อะ
อืม
รถหนักอะ
อ่านี่ทั้งหมดเจ็บกี่คนนะ
จะได้กลับไป ประมาณยี่สิบสองคน เจ็บประมาณสิบคน
ครับ อืม
เป็นเป็นคนไทยประมาณ คนไทยประมาณสิบสองคนต่างชาติประมาณสิบคนครับเนาะ ก็จะคือเป็นนักท่องเที่ยว และผู้โดยสาร ที่จะเดินทางจากเส้นทางจากกรุงเทพไปพัทยาโอเคเนาะเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาต
ส่วนใหญ่เจ็บเล็กเล็กน้อยใช่ไหม
เจ็บเล็กน้อยครับนะไม่ไม่มีอะไรน่าห่วงมากนะครับเจ็บเล็กน้อยนะโอเคขอบคุณมากครับสวัสดี
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ